สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลัคนาสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ เป็นการเปิดไพ่ทำนายดวง สิบสอง ราศีนะคะ เป็นราศีแรกของลัคนาราศี แต่เราไล่มาจากข้างหลัง ราศีสุดท้ายก็คือราศีที่หนึ่ง <laughs> โอเคนะคะ อันนี้คือดวงความ ดวงการงานการเงินโชคลาภแล้วก็ความรักนะคะ ของลัคนาราศีเมษประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกทุกอย่างที่ดูก็คือเป็นดวงโดยรวมนะคะ General Reading อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ฟังเป็นนิทานสนุกสนุกไป ใช้รับเฉพาะพลังงานที่เป็นบวกๆนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อันดับแรกนี้ขอดูพลังงานพื้นดวงของคนลัคนาราศีเมษก่อนนะคะ เนาะ เปิดให้หมดนะคะ แล้วก็จะดูครั้งเดียวเลยนะคะ ใบแรกนะคะ สามเหรียญนะคะ ต่อด้วย สิบเหรียญ อะไรจะโชคดีขนาดนี้ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแล้วนะคะเนี่ย <laughs> สองไม้เท้านะคะ Two of Wands นะคะ ไพ่สวยมากนะคะ พลังงานดีมากเนาะ มีการขยับขยายในเรื่องการงานเนาะ นี่ Six of Wands ก็มานะคะ ความสำเร็จ เรื่องการงานการเงินครอบครัวนะ จะได้แต่งงานหรือยังไงเนี่ย คนลัคนาราศีเมษนะคะ ไพ่ดีมากค่ะ พลังงานสวยสุดๆนะคะ ทั้งเรื่องครอบครัว ทั้งเรื่องการงานการเงินนะคะ ความสำเร็จก็มารอเนาะ อนาคตคือ อยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ อาจจะชอบเพศเดียวกันได้ด้วยนะนี่ อนาคตนะคะ อนาคตคนเป็นคนที่สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างเลยอะค่ะ ใบแรกก็ดีนะคะ สามเหรียญเนาะ ตัวตนเป็นสามเหรียญเหมือนคนธาตุดินพฤษภกันมังกรเลยนะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาของคุณก็คือนะคะ มีคอนฟลิกต์อะไรบางอย่างที่ยังไม่ลงตัวนะคะ ความขัดแย้งนะ แล้วก็อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกับใครบางคนที่ยังไม่โฟล์ยังไม่ยังคาใจอยู่นะคะแก้ด้วย คุณแก้ได้ทุกอย่างนะ คุณ คุณเป็น Emperor แล้วเป็นตัวตนคุณเลยนะคะเนี่ย ที่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้นะคะ ลัคนาราศีเมษเนาะ Six of Cups ในความรู้สึกในความนึกคิดของคุณคือคิดถึงคนเก่าอยู่นะคะ Six of Cups คนที่เคยดูแลกัน อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนเพื่อน เก่า แฟนเก่ากิ๊กเก่าเอาเอาให้หมด <laughs> นะอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกับคุณเดี๋ยวนี้นะคะ ตอนนี้เนาะ นะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ แล้วไพ่ใต้สำรับเป็น หนึ่งถ้วย จะได้เริ่มต้นในเรื่องของความรักอะไรใหม่ๆนะคะ ความรักความรู้สึกอะไรดีๆเนาะไพ่ใต้สำรับเป็นหนึ่งถ้วยนะคะ สวยมากนะคะ พลังงานดีมากอะค่ะเนาะ มีใบมีใบเดียว คือ Five of Wands นะคะ ที่เป็นค่อนข้างจะมีการแข่งขัน ชิงชนะเอาชนะอะไรกันนะคะ ในเรื่องของ อาจจะเป็นเรื่องของการงาน หรือว่ามีคู่แข่งทางการงาน หรือว่ามีอะไรในในองค์กรที่ค่อนข้างจะมีความขัดแย้งกันนะคะ ตัวตนของคุณเป็นสามเหรียญเนาะ สามเหรียญนี่คุณมีการพัฒนา ตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มุ่งมั่นที่จะ สร้างงานสร้างเงินโดยที่ อาจจะมีทีมนะคะ มีทีมในการสร้าง พัฒนาทีม พัฒนาศักยภาพตัวเองตลอดเวลานะคะเนี่ย แล้วก็อาจจะมีการลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นการลงทุนแล้วก็ มีความสำเร็จด้วยสินะคะ การงานการเงินนะคะ การงานมีการการขยับขยายนะคะ แล้วก็มีความสำเร็จนะ แม้จะยาวนานมาแล้วนะ แต่คุณก็ทำได้สำเร็จนะ Six of Wands นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเป็นคนที่ ประสบผลสำเร็จทางด้านการเงินแล้วนะคะเนาะ รวยแล้วค่ะ เป็นเศรษฐีมีโชคด้วยนะ นะ ในอดีตนี้คุณเป็นคนรักครอบครัวมากๆนะ ไพ่อดีตไพ่อดีตของคุณเนี่ยเป็นคนรักครอบครัวนะ ครอบครัวอาจจะมีเป็นครอบครัวใหญ่ได้นะ อนาคตอันใกล้เนี่ย คุณจะเป็นยังไง เก้าถ้วยบอกอะไร บอกว่าคุณจะสมความปรารถนา <coughs> คุณปรารถนาอะไรคุณจะได้อย่างนั้นนะคะ ในของคนลัคนาราศีเมษนะ อาจจะเป็นคนชอบเพศเดียวกันได้ด้วยนะ นะ ในตำแหน่งปัญหาของคุณเนี่ยมีความขัดแย้งในใจนะคะ อาอาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติไม่ตรงกันหรืออะไรสักอย่างนะคะ ยังไม่ยังคาใจอยู่นะ คุณแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณเป็น The Emperor เนาะ สามารถแก้ไขปัญหาได้หมดเลยนะ เพราะว่าอำนาจเต็มอยู่ที่ตัวคุณ คุณอาจจะเป็นหัวหน้าหน่วยงานได้แล้ว หัวหน้างานนะคะ ที่มีอำนาจการตัดสินใจนะ แล้วก็มีคนเป็นคนที่เพียบพร้อมได้ทุกอย่างนะคะ เนาะ The Emperor แต่ค่อนข้างจะมีอีโก้พอสมควร ค่อนข้างพราวในตัวเองนะคะ เนาะ ในตำแหน่งของความคิดของคุณเนี่ยคุณยังคิดถึงใครคิดถึงคนเก่านะคะ Six of Cups มาบอกว่า คิดถึงอะไรที่เก่าๆที่ผ่านมาแล้วนะคะ คิดถึงคนเก่าแฟนเก่ากิ๊กเก่าหรือว่าคนที่เคยคุยคนที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ นะในตำแหน่งความคิดของคุณนะคะ Six of Cups คนลัคนาราศีในธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกได้นะคะ ใบสรุปจบก็คือธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู มีการขยับขยายหรือมีการรอคอยคนทางไกลอยู่นะคะ มีปุ้มีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายนะที่ค่อนข้างจะชัดเจนในการเรื่องที่จะขยับขยายหรือว่าการรอคอยนะรอคอยคนไกลได้นะคะรอคอยในเรื่องของการงานที่จะประสบผลสำเร็จเนี่ยเพราะว่าคุณมีความสำเร็จ อยู่แล้วรออยู่นะคะทั้งในอดีตและปัจจุบันคุณเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นหนึ่งถ้วย อาจจะได้มอบความรู้สึกดีๆนะคะความรู้สึกดีๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับความรักนะคะความรักความสัมพันธ์อาจจะได้เริ่มต้นกัน ในสิ่งที่ดีๆนะคะในไพ่ใต้สำรับเป็นอิทธิพลใต้สำรับนะคะคุณยังคิดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะแล้วก็สำคัญที่สำคัญกันในตำแหน่งความคิดคุณคือ อ่าคิดถึงคนเก่าๆอยู่นะคะ ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดนะคะว่า การงานการเงินโชคลาภมีไหมนะคะในช่วงนี้นะ การงานดีการเงินดี โชคลาภมีหรือเปล่านะคะ อาจจะมีโชคได้นะคุณมีตัวเลือกโอ้ยตกมาแล้วค่ะสิบเหรียญยังไม่ได้ขอเลยอ่ะมาแล้วการเงินคุณเป็นเศรษฐีดีๆนี่เอง <laughs> สิบเหรียญมาขึ้นมาแบบยืนยันกันเลยอะนะคะ รวยมากค่ะ ทั้ง เรื่องการเงินทั้งโชคลาภนะ รวยมากเนี่ยสามเหรียญก็ยังมาอีก นะมีการตกลงอะไรกันได้มีการพัฒนาทีมในเรื่องของการเงินการงานนะคะ เนาะ สวยมากเลยค่ะแล้วการเงินดีมากเนาะไม่รู้จะว่ายังไงนะ น่าจะจบแค่นี้พอแล้วนี่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะครอบครัวก็ดีนะคะครอบครัวเป็น backup ให้คุณดีมากๆนะคะอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวใหญ่คุณเป็นคนรักครอบครัวนะคะ นะปิดจบด้วย Queen of Cup นะคนนี้อาจจะเป็น แม่บ้านแม่เรือนนะคะเป็นคนที่คุณรักเนาะ Queen of Cup อ่อนโยนนะคะแต่ค่อนข้างจะมีเซนส์ค่อนข้างจะเซนซิทีฟนิดนึงนะคะ Queen of Cup นะคะ อ่ะต่อนะ โอ้ยไพ่สวยมากเลยค่ะราศีลัคนาราศีเมษนะ เป็นราศีสุดท้ายของของวันนี้แล้ว <laughs> ออกมานี่สวยมากเลยไม่รู้จะว่าไงนะ มีตัวเลือกทางเลือกให้มามาเยอะพอสมควรนะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆคุณค่อนข้างเยอะนะคะ มีโปรโปรเจกต์มาให้เลือกนะ ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะ เลือกให้ถูกนะคะ สองถ้วยก็ขึ้นมา คุณจะได้เจอกัลยาณมิตรนะคะ นะ สองถ้วยกัลยาณมิตรที่ดี คู่ คู่ที่เป็น soulmate นะ คุณจะได้เจอค่ะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ นะ อ่า ก่อนหน้านี้คุณเคยเสียใจ อาจจะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนมาก่อนก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ หรือว่าคุณมีเรื่องเสีย เสียเงินหรือเปล่ากับคู่ หรือว่าเสียใจกับคู่ที่ผ่านมานะคะ ทำให้คุณเนี่ย เจ็บมากเหนื่อยมากเลยเนาะ สิบดาบเลยอะกองจมกองเลือดเลยเนาะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะ ถามเรื่องการงานความรักความสัมพันธ์มาแสดงว่าคุณเจ็บหนักจริงๆ เจ็บแต่ก็จบแล้วนะนี่นะ จบแล้วนะคะ จากคู่นะ คุณมีช้อยเยอะนี่นะนะ ต่อค่ะขอมาดูว่าโชคลาภมีไหม ถามว่าโชคลาภมีไหมมาเลยค่ะ คุณจะมีโชคมีลาภนะ มีลาภลอย มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ชะตาชีวิตคุณเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนในทางที่ดีนะคะ Wheel of Fortune มาบอก อาจจะเจอคนวันพฤหัสได้นะคะ อันนี้คนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อันนี้ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อันนี้คนวันพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสกำลัง ตอนนี้คุณมีโชคใหญ่มากเลยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินนี่แหละนะคะ อืม โชคจะมากับอะไรอ่าโชคมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกว่าคุณกำลังจะมีโชคใหญ่ คุณอาจจะมีอะไรที่ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนคุณอยู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเข้าวัดทำบุญบ้างเนาะ ของคนลัคนาราศีเมษ นะ ถ้าถามว่าโชคลาภมากับอะไรบอกมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เนาะ งานก็ยังเยอะอยู่นะคะ คุณนี่หนีความเจ็บทางใจมาหา เรื่องงานนี่นะ มาคุยกันเรื่องงาน ใต้สำรับเป็นอะไร อ่า คุณแก้ไขปัญหาได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการเงิน การงาน ความรักนะ เข้ามาแก้ไขปัญหาได้ The Strength ลัคนาราศีสิงห์นะคะ ไปปิดจบ แต่อาจจะมีการวนกลับของอะไรบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ แต่ว่าสิ่งที่ดีๆเนี่ย คุณมีโชคมีลาภ การเงินมาเต็มค่ะ การงานเด่นมาก มีการขยับขยาย แล้วก็ประสบผลสำเร็จนะคะ การงานการเงินโชคลาภ โชคลาภก็มีมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดีมากๆนะคะ โอ้โห ไม่รู้จะว่ายังไง สวยมากนะ เอามาขอดูค่ะ ดูจะพระไพพระพิฆเนศค่ะ ว่าจะให้พรอะไรของลัคนาราศีเมษบ้าง น่าจะรวยแล้วนะ คราวนี้นะคะ ราศีเมษ โชคลาภก็มานะคะ ลัคนาราศีเมษ การเงินดีมาก ดีมากจริงๆนะ การครอบครัวก็ดีนะคะ แต่ ให้ระวังในเรื่องของการ เจ็บป่วยนิดนึงนะคะ อาจจะเจ็บหลังนะ เจ็บหลังไม่สบายเนาะ แล้วก็ในเรื่องของหัวใจนะ ถ้าจะดูเรื่องสุขภาพนะคะ openness ให้คุณเปิดใจรับนะคะ ว่าอะไร คุณคาใจเรื่องอะไร คุณมีอะไรคับข้องหมองใจอยู่นะคะ ที่มันยังเป็นห้าดาบเนี่ย ให้คุณเปิดใจนิดนึง ให้ยอมรับว่า คู่กรณีคุณมีเหตุผลยังไงนะคะ เมื่อคุณไม่ไม่ทราบเหตุผลแล้วคุณจะปิดใจแล้ว ตัดสินเขาเนี่ยไม่ได้เนาะ ให้คุณเปิดใจนะคะ surrender นะ surrender คือการยินยอม surrender เป็นการยินยอม เป็นการยอมแพ้บ้างนะคะ ยอมฟังคนอื่นบ้างก็ดี เพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีอีโก้สูงนะคะ นะ ยอมแพ้บางคนบางอย่างบางสถานการณ์บ้างก็ดีนะคะ เนี่ยคุณได้รับพรจากท่านนะคะ ท่านพระพิฆเนศ พระพิฆเนศบอก คุณได้รับพรจากท่านค่ะ นะ เนาะ blessing พรศักดิ์สิทธิ์ได้ละ ได้จากพระพิฆเนศค่ะ เนาะ ไพ่ดีมากๆ สวยมากๆนะคะ ขอให้ลดความเป็นตัวตนของคุณลงนิดนึง แค่นั้นเองนะคะ ทุกอย่างสวยหมดเลยนะคะ ของคนลัคนาราศีเมษนะคะ เดี๋ยวเราจะมูฟไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนลัคนาราศีเมษนะคะ ก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ต้องซีเรียสกับการกับคำทำนายค่ะ เนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ใบแรกราชินีเก้าเหรียญ ตอนนี้คุณโสดเนี่ยนะคะ โสดสนิท <laughs> โสดหล่อสวยและรวยมากนะ อืม เก้าเหรียญ ราชินีเก้าเหรียญ ธาตุดิน พฤษภกันมังกร The Devil นะ มีบางอย่างที่คุณยังตัดไม่ขาดนะคะ ยังคาใจคุณอยู่นะ เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องอะไรสักอย่างที่คุณตอนเนี้ยยังคา ยังวิ่งวุ่นอยู่ในหัวคุณอยู่เลยนะคะ ตัดไม่ขาดนะ อาจจะเป็นอะไรเก่าๆก็ได้นะ เพราะว่าคุณคิดถึงคนเก่าอยู่ <laughs> อ่า The Magician คุณเป็นคนมีเซนส์นะ หรือไปดูหมอมา <laughs> ชอบดูหมอนี่เนาะ เออ เป็นคนมีเซนส์ค่ะ สามารถเป็นพ่อหมอแม่หมอได้เลยเนาะ จะสามารถบริหารจัดการได้นะคะ ทุกอย่างที่คุณที่ผ่านเข้ามานะคะ ของคุณลัคนาราศีเมษ คุณมีอาวุธครบมือ และแถมฉลาดเป็นกรดนะคะ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา คุณสามารถบริหารจัดการได้ อืม แต่คุณก็ยังมีความคิด ที่ยัง เศร้าโศกเสียใจบางอย่างอยู่นะคะ ในในภายในความคิดของคุณนั่นแหละนะคะ คนลัคนาราศีมีนนะคะ อาจจะเกิดวันจันทร์ได้นะ คุณก็ยังมีความเศร้า มีความไม่ชัดเจนนะ ในความรู้สึกของคุณอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เศร้าจากอะไรเนี่ยนะคะ คิดถึงใครเหรอคะ โหยหา คิดถึงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัดไม่ขาด อืม Page of Wands คุณเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจค่อนข้างสูงนะคะ กระตือรือร้นที่จะทำงาน มี passion สูงในเรื่องของงานการเนาะ อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ นะ Queen of Pentacles นะ ผู้หญิงคนนี้เป็นมนุษย์แม่ เป็นผู้ให้คุณนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรได้นะ เป็นคนนิ่งๆนะคะ แล้วก็เป็นผู้ให้เป็นเหมือนมนุษย์แม่ค่ะนะ เขาอยู่ได้โดยตัวเองแล้วเขาก็ไม่ง้อใครด้วยสินะ แต่คนนี้เป็นคนรักเดียวใจเดียวค่ะนะ อาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้เนาะ แต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะคะ The High Priestess มันยังไม่ชัดเจนค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เขาเป็นคนสวยลึกลับฉลาด แต่ไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ เนาะ มีเสน่ห์ด้วยสิ คนคนนี้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ Queen of Wands แถมทำงานเก่งด้วยสินะคะ เป็นคนเก่งงานนะคะ เก่งงานบุคลิกภาพดีนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงนะ งานนี่ตัวแม่เลยนะคะ มีความสามารถหลายอย่างนะคะ แล้วก็คนนี้เป็นคนดื้อเนาะ อาจจะดูภายนอกเป็นคนที่ไม่ดื้อนะคะ เป็นคนสดใส เป็นคนที่มี passion ดีสูงมากเลยนะคะ แต่เขาเป็นคนเหมือนแมวอะค่ะ เหมือนสัตว์เลี้ยงของเขานี่แหละนะ ดึงหู ถ้าดึงหูเขาก็จะถอยหลังนะ ถ้าดึงหางเขาจะไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเขาเป็นเหมือนแมวค่ะ เนาะ เขาเป็นคนดื้อ ดื้อเงียบๆนะ ดื้อมากด้วยเนาะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ ความสัมพันธ์ในที่นี้ที่บอกมาก็คือยังไม่ชัดเจนนะคะ แม้จะมีคนเข้ามาในความรู้สึก โอ้ย Queen of Cups คนนี้เขารักคุณนะคะ เนาะ ไพ่บุคคลขึ้นมาเนี่ย เยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เป็นเกี่ยวกับสตรีทั้งนั้นเลย <laughs> มีความรักมามอบให้คุณนะคะ เป็นความความรักความรู้สึกที่อ่อนโยน เป็นแม่บ้านแม่เรือนนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ พูดจาอ่อนหวานนะคะ คนนี้นะ แต่คนนี้ความรักของคุณน่าจะห่างกันมาสักพักแล้วนะคะ คุณก็พยายามที่จะนิ่งอยู่ใน safe zone ของตัวเองพอสมควรนะคะ น่าจะหยุดนิ่งแล้วก็ห่างกันมาสักพักนะคะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ของลัคนาราศีเมษนะคะ เนี่ยอาจจะจบกันแล้วก็ได้นะคะ เดทมาบอกนะลัคนาราศีพิจิกนะคะ อาจจะจบเลยเลยก็ได้นะคะ จบ จบแบบ ยังมีความขัดแย้งกันอยู่ในพื้นดวงนะคะ ยังมีความขัดแย้งแล้วก็จบกัน แล้วคุณก็ย้ายเข้ามาอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะ แล้วคุณก็มาแบกงานต่อนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของลัคนาราศีเมษนะคะ ภารกิจค่อนข้างเยอะ งานการเยอะมาก คุณเป็นคนรับผิดชอบ น่าจะเป็น คนที่อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นหัวหน้าหน่วยงานนะ เพราะว่าคุณเป็นคนเป็นลัคนาราศีเมษอยู่แล้วเนาะ อืม เป็น The Emperor อะนะ แต่คุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มายืนยันตอนนี้คุณโสด <laughs> เราก็อยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะ ทั้งเก้าถ้วยเก้าเหรียญนะคะ มาถามนางนางฟ้าค่ะว่า นางฟ้าจะให้คำแนะนำอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ คุณแยกห่างกันมาแล้วนะคะ กับคนเก่า แต่เขาก็ยังอยู่ในความคิดของคุณนะคะ ตำแหน่งความคิดเลยนะคะ หกถ้วยเนาะ Meditation brings answer ทำสมาธิค่ะ แล้วคุณจะได้รับคำตอบนะคะ ทำสมาธินะคะ นะ In the near future คุณจะได้รับคำตอบเร็วๆนี้นะ In the near future ค่ะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ นะ คุณอยากรู้อะไรนะ ถามนางฟ้าบอกว่าคุณจะได้ทราบนะคะ ถ้าคุณทำสมาธิด้วยนะ อ่า ตอนนี้ช่วงนี้ให้รอก่อนนะคะ ให้รอก่อนเนาะ มาดูว่านางฟ้าจะกระซิบอะไรเกี่ยวกับความรักคะ ของลัคนาราศีเมษค่ะ ไพ่สวยมาก สวยที่สุดในจำนวน สิบสอง ราศีนะคะ ราศีเมษ ทั้งการเงินการงานนะ จะมีนิดหน่อยก็เรื่องของความรักนะคะ นางฟ้ากระซิบอะไรเอ่ย Relationship Pattern นะคะ ให้ปล่อยไปตาม pattern ของความรักของความสัมพันธ์นะคะ อย่าไป control อะไรทั้งสิ้นนะคะ คุณเป็นนัก control นี่นะ ลัคนาราศีเมษอะนะ อาจจะได้พบความรักใหม่ๆนะคะ New Love นะ ในภายใต้สำรับก็บอกว่า New Love ขึ้นมานะ อาจจะได้พบรักความรักใหม่ๆที่ดีนะคะ New Love นะคะ อือฮึ Demonstrate love นะ ให้ มีการ ออกมาบอกเขาด้วยว่า ความรักของคุณเป็นยังไง ไม่ใช่เก็บเงียบไว้คนเดียว ให้โชว์บ้าง ให้ demonstrate ให้เขาเห็นบ้างว่าคุณมีความรักให้เขานะคะ อืม <laughs> เอามาดู Romance Angel ค่ะ ลัคนาราศีเมษ ใบแรกก็คือ Healing Family Issue น่าจะเป็นประเด็นนะ คุณได้กลับมา heal สี่ดาบก็ยังอยู่ ได้ heal ใจตัวเองอยู่นะคะ ได้กลับมา heal ใจตัวเองนะคะ Heart to Heart Conversation คนนี้อาจจะเป็น soul connection คุณก็ได้นะคะ คุณคุยกันทางโทรจิตอะนะคะ Heart to Heart Conversation เนาะอาจจะเป็น soulmate นะ religious factor คุณกับเขาต่างกันมากเนาะ ต่างกันทั้งอายุ อายุสถานภาพนะ อาจจะเป็นคนละเชื้อชาติศาสนาก็ได้นะคะ มีความต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะนะอันนี้คือความรักของเดือนหนึ่งเดือนนะคะ เดือนเมษายนของลัคนาราศีเมษนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีไพ่ขอบคุณดีมาก พลังงานสวยค่ะ แล้วเราจะมาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ